นะครับนะ อยากรู้คดีบ้านกกอกคดีบ้านกกอกก็ยังไม่มีอะไรบ้างครับ นะคดีนายชัยพลบ้านกกอกตอนนี้ก็เห็นจะมีแต่ข่าวด่ากันไปด่ากันมานะลุงวินเนอร์กับ มาดามลาเต้อะไรต่างๆนะเห็นมีคลิปมีอะไรออกทางทีวีอะไรต่างๆนะ ก็ นินทากาเลอะไรกันไป นะครับเรื่องจริงเรื่องเท็จเป็นอย่างไรคงไม่มีใครกล้ายืนยัน เพราะส่วนใหญ่ก็มักจะใช้ชื่อปลอมกัน นะ คุณลุงวินเนอร์ก็เป็นใครก็ไม่รู้อะไรยังไงนะฮะ เพราะนั้นคดีบ้านกกอกก็เป็นเรื่องของโซเชียลเรื่องของอารมณ์ ด่ากันไปแซะกันมานะครับ ก็คงยังไม่มีอะไรคืบหน้าเห็นได้ข่าววันที่19ทนายความชุดเดิม3คนเขาจะถอนตัว ก็คงต้องไปยื่นคำร้องที่ศาลจังหวัดมุกดาหารพอถอนตัวเสร็จ นะนายชัยพลหรือลุงพลป้าแตนก็คงจะต้องหาทนายความใหม่คือการหาทนายความใหม่ของนายชัยพลไม่น่ายุ่งยาก เพราะนายชัยพลเป็นคนดังใครๆก็หลายๆทนายหลายท่านก็อยากจะเป็นทนาย เพราะฉะนั้นคงไม่ได้มีปัญหาในการหาทนายความในความเห็นส่วนตัว นะครับถ้าไม่มีใครทำให้ก็ยังมีทนายสมเกียรติ นะครับซึ่งเป็นทนายคู่บารมีของลุงพลก็คงจะช่วยได้เพราะฉะนั้น ขั้นตอนต่อไปก็เห็นเท่าที่ทราบ31มีนาหรือ31มกราหรือไง นะชัยพลก็ต้องไปยื่น แก้คำให้การเกี่ยวกับเรื่องการเรียกค่าเสียหาย ของแม่น้องชมพู่นะครับเรื่องทางแพ่ง นะถ้าจำไม่ผิดก็รู้สึกว่าเรียกไป10 ล้าน 3 แสนอะไรนะฮะ นะครับนะก็หลังจากนั้นก็ต่อสู้คดีกันไปแพ้ชนะ ก็อยู่ที่พยานหลักฐานถ้าพยานหลักฐานแม่นถ้าพยานหลักฐานแน่นก็ติดคุกหรือประหารชีวิต แต่ถ้าพยานหลักฐานมีข้อสงสัยชัยพลก็ชนะ เป็นไปตามวิอาญามาตรา227วรรค2ถ้าสงสัยตามสมควรยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้กับจำเลย นะครับก็ดูกันต่อไปนะครับว่าชัยพลจะรอดไหม นอกนั้นเป็นเรื่องดราม่าครับดราม่านะในโซเชียลนะ FC ทนายคนเก่ากับ FC ลุงพลก็ด่ากันไปด่ากันมาตัดต่อคลิปอะไรต่างๆนะครับใครชอบคนด่ากันก็ลองเข้าไปดู นะครับชอบกันด่ากันไปด่ากันมานะ กล่าวหากันไปกล่าวหากันมาก็แล้วแต่ ถ้าใครชอบก็เข้าไปดู นะครับหรือชอบทนายคลายทุกข์ก็เข้ามาดูนะฮะ มันเป็นเสรีภาพในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารนะครับเกี่ยวกับเรื่องบ้านกกอก นะครับพยานหลักฐานที่ปรากฏทาง YouTube กับพยานหลักฐานที่ปรากฏในสำนวนศาลจังหวัดมุกดาหารมันต่างกัน นะเพราะฉะนั้นอะไรต่างๆที่มีการพูดกันใน YouTube มันก็ไม่สามารถจะเอาไปเป็นพยานหลักฐานพิสูจน์ความจริงในศาลได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของคดีนายชัยพลถามมาก็ตอบไป นะครับนะก็ตอบกันสั้นๆนะชัยพลก็รู้ตัวเองว่าตัวเองทำผิดหรือถูก ไม่มีใครเห็นแล้วผมก็ไม่รู้ว่าชัยพลทำผิดหรือถูกก็ไปสู้กันในศาลก็เป็นหน้าที่ของศาลก็ไม่น่าจะเกิน1 ปีปีหน้าก็คงจบแล้วก็จะรู้ว่าผิดหรือถูกนะถามมาต่อไปนะครับ นะครับ ชัยพลมีรายได้ทางไหนเขาถึงมีสตังค์ตลอดอันนี้ผมไม่ทราบ นะครับนะว่านายชัยพลมีรายได้ทางไหนนะเห็นก็บอกมีการขายสินค้าทางออนไลน์อะไรหรือเปล่า ไม่ทราบนะ ไม่ทราบจริงๆเลยแต่ก็ดูจาก YouTube นะเขามี FC เยอะก็น่าจะมีรายได้มีแม่ยกมีอะไรหรือเปล่ายังไงไม่ทราบ นะครับนะฮะ นะครับก็ถามมาก็ตอบไปนะครับ นะครับ ถ้าลุงพลชนะคดีจุดจุดจุดก็ไม่รู้นะครับจะชนะหรือแพ้ก็ขึ้นอยู่กับการสืบพยาน ทนายความก็เป็นคนที่ จ้างมาเพื่อให้แค่คำแนะนำทางด้านกฎหมาย นะในการต่อสู้คดีเท่านั้น ส่วนคดีจะแพ้หรือชนะขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานมีคนถามมานะ นะครับ มาก็ตอบไปครับ ชัยพลมีทนายหรือยัง นะครับตอนนี้ ก็ยังมีทนายชุดเดิมอยู่เขาอาจจะเปลี่ยนหรืออะไรยังไงก็ได้นะครับเป็นสิทธิ์ของเขานะครับ ฮะว่ากันไป ต่อไปครับเป็นเรื่องของคุณอัจฉริยะ เมื่อวานนี้ศาลอาญาตลิ่งชันพิพากษาจำคุกถ้าจำไม่ผิด1 ปี 6 เดือนคดีหมิ่นประมาท ทนายความคู่กรณีครับ นะครับเขาก็เป็นคู่กัดกันมานาน นะครับคดีหมิ่นประมาทนะครับก็ศาลรอการลงโทษ นะครับนะฮะรอการลงโทษนะครับเมื่อวานนี้ นะครับ ผมก็ได้รับแจ้งข่าวจากคุณอัจฉริยะ นะครับ ก็ คงจำคุก1 ปี 6 เดือนปรับ 75,000 รอการลงโทษ2 ปีคือ คดีหมิ่นประมาทเนี่ย นะก็เป็นเรื่องของการใส่ความผู้อื่นทำให้เขาเสียหายนะครับแค่นั้นนะเป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องปากแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรที่หนักหนามากนะ ศาลชั้นต้นแพ้ คุณอัจฉริยะก็อุทธรณ์ต่อก็มีหลายคดีศาลชั้นต้น จำคุก นะศาลอุทธรณ์ยกฟ้องเยอะแยะมากมายมันแค่เริ่มต้นไม่มีอะไรครับ นะครับนะก็ได้ให้กำลังใจคุณอัจฉริยะแล้วเพราะฉะนั้น FC ทุกคนไม่ต้องห่วงคุณอัจฉริยะแกเป็นคนเข้มแข็ง นะครับเพราะว่าทนายคู่กรณีเขาที่เป็นโจทก์กับตัวคุณอัจฉริยะเนี่ยก็ฟ้องร้องกันกลับไปกลับมาจำนวนมากและที่ผ่านมาเนี่ยคดีที่ทนายความคนนั้นฟ้องคุณอัจฉริยะในส่วนใหญ่ศาลก็ยกฟ้องหมดเช่นที่ปราจีนบุรี นะครับที่จังหวัดที่ศาลจังหวัดภูเก็ตศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ก็ยกฟ้องหมด ก็มีคดีนี้คดีแรกที่ศาลจำคุกแล้วก็รอการลงโทษเรื่องคดีหมิ่นประมาท นะครับ นะคุณอัจฉริยะก็ไปอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาก็สู้กันต่อไป นะฮะ อันนี้ก็เรียนให้ทราบว่า นะครับคุณอัจฉริยะสบายดีก็ นะคดีแพ้ชนะก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาไม่มีอะไร เป็นแค่คดีหมิ่นประมาท ส่วนที่ทนายความคู่กรณีบอกว่าเขาพ้นมลทินอันนี้ผมไม่เข้าใจนะคดีหมิ่นประมาทกับพ้นมลทินที่ถูกกล่าวหา ที่ถูกคุณ อัจฉริยะไปแจ้งความกล่าวหาคดีอาญาเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับเดี๋ยว นะเห็นเขาไปโพสต์แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้สังคมสับสน คดีหมิ่นประมาทก็หมิ่นประมาทไป นะครับหมิ่นประมาทไปส่วนทนายความคู่กรณีที่ถูกนายอัจฉริยะไปแจ้งความเป็นคดีอาญา จะพ้นมลทินก็ต่อเมื่อคดีถึงที่สุดแล้ว นะก็ยังคง ถูกดำเนินคดีกันต่อไปส่วนจะผิดจะถูกก็ต้องรอศาลตัดสิน มันไม่เกี่ยวกับเรื่องพ้นมลทินนะต้องแยกกันนะครับ ระหว่างอัจฉริยะถูกศาลจำคุกและรอการลงโทษคดีหมิ่นประมาทกับทนายความคู่กรณีที่ถูกนายอัจฉริยะแจ้งความพ้นมลทินคนละเรื่องกันเลยนะไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับ นะทำผิดคดีหมิ่นประมาทก็คือเรื่องปาก นะศาลท่านก็รอการลงโทษก็ส่วนใหญ่ก็รอครับ นะรอการลงโทษรอแล้วก็รออีกได้ไม่เป็นไร นะ นะครับเราสังเกตคดีในต่างจังหวัดทางภาคอีสานเช่นคดี นักรบด่านเถื่อนเนี่ย นะครับนักรบด่านเถื่อนเนี่ยนะ ก็โดนเกี่ยวกับเรื่องคดีหมิ่นประมาทเยอะแยะมากมายศาลก็รอการลงโทษรอแล้วรออีกกี่คดีก็รอ นะครับเพราะคดีพวกนี้ก็ส่วนใหญ่ศาลท่านก็คงไม่เอาไปอยู่ในคุก ก็ขอให้สบายใจได้อัจฉริยะ สบายดี นะครับไม่ได้มีปัญหาก็สู้กันไปศาลชั้นต้นแพ้เราก็อุทธรณ์ต่อไปมีศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา นะครับและที่ผ่านมาอัจฉริยะก็ชนะมาโดยตลอด อันนี้เรียนให้ทราบแล้วก็ ทนายความคู่กรณีนายอัจฉริยะก็มาโพสต์แซะผมทำนองว่า ผมไปฟ้องก็ 4-5 คดีคดีแรกผมก็แพ้เขา นะครับผมฟ้องแพ่งที่ศาล แพ่งนนทบุรีเกี่ยวกับเรื่อง เนี่ยไอ้เขาเรียกอะไร ใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต แล้วก็อะไรเรื่องละเมิด เขาก็ฟ้องกลับมา ผมก็แพ้แล้วเขาฟ้องแย้งมาเขาก็แพ้ผม คือผมอยากจะฝากไปถึงทนายความคู่กรณีในอาชญะเวลาจะโพสต์ข้อความพูดให้มันหมด ผมฟ้องคุณว่าละเมิด นะครับคุณก็ฟ้องแย้งผมว่าละเมิด นะ ศาลก็ยกฟ้องคดีที่ผมฟ้องผมแพ้คดีคุณฟ้องแย้งกลับมาคุณก็แพ้คดีคุณต้องพูดให้หมดอย่าไปพูดความจริงครึ่งเดียวตรงไปตรงมา การแพ้คดีชนะคดีเนี่ยมันเรื่องปกติ นะครับทนายความทุกคนนะครับมีทั้งแพ้คดีชนะคดีเนี่ยเป็นเรื่องปกติธรรมดามาก นะครับเข้าใจนะ นี่ก็เรียนให้ทราบ นะครับอย่าไปโพสต์นะ เมื่อเนี่ยนะว่าเนี่ยผมเนี่ยไปฟ้องก็4-5 คดี คดีแรกก็แพ้ไปแล้วตามระเบียบไปตามระเบียบอะไรผมฟ้อง นะว่าคุณเนี่ย มากระทำละเมิด นะมาแจ้งหมายข่าวไปร้องสภาทนายไปอะไรต่างๆให้ผมเสียหาย ศาลยกคุณก็ฟ้องกลับมาในคดีเดียวกันศาลก็ยก คุณฟ้องผมให้ผมชดใช้ค่าเสียหายเรื่องละเมิดเหมือนกันคุณต้องพูดให้มันหมด เราเป็นนักกฎหมายเป็นทนายความอย่าไปพูดความจริงครึ่งเดียว คดีแพ้ชนะมันเรื่องปกติธรรมดา นะ นะครับ และส่วนที่คุณฟ้องผมเนี่ยคดีหมิ่นประมาทก็อยู่ที่ศาลอาญา มีสองคดีคดีแรกก็มีมูลก็ต้องสู้กันไปแพ้ชนะก็แล้วแต่ศาล นะผมยอมรับได้หมดภายใต้กระบวนการยุติธรรม นะครับอีกคดีหนึ่ง ยังไม่มีมูลยังไม่ได้ไต่สวนก็สู้กันไปผมก็ฟ้องคุณอีกก็หลายคดีอยู่ คดีหมิ่นประมาทเหมือนกันก็สู้กันไปแพ้ชนะก็ พูดความจริงให้หมด นะฝากไปถึงทนายความคู่กรณีของนายอัจฉริยะ นะก็เป็นคู่กรณีกับผมด้วยฟ้องร้องกันหลายเรื่องที่สภาทนายก็มีอะไรก็มีร้องวันญาติก็มีคุณร้องผมผมก็ร้องคุณแต่พูดให้หมด อย่าพูดความจริงครึ่งเดียวผมฟ้องแพ่งคุณผมแพ้คุณฟ้องกลับมาในคดีเดียวกันคุณก็แพ้ พูดให้หมด คดีอัจฉริยะเหมือนกันอัจฉริยะฟ้องคุณตั้งหลายคดีเรื่องหมิ่นประมาท นะอัจฉริยะก็ฟ้องคุณแพ้ก็มีคุณฟ้องอัจฉริยะก็ศาลก็ยกฟ้องคุณไปฟ้องไว้ตั้งที่ปาจีนศาลก็ยกฟ้องภูเก็ตก็ยกฟ้อง พูดความจริงให้หมด นะ ฝากไว้ นะอย่าพูดครึ่งเดียว นะครับ นะ คดีความก็ว่ากันอยู่ในชั้นศาลไม่เป็นไร นะ ไม่มีปัญหาว่ากันไป นะครับเป็นเรื่องคดีหมิ่นประมาทไม่ใช่คดีเกี่ยวกับเรื่องการ วิ่งเต้นไม่ใช่คดีเกี่ยวกับเรื่องรับสินบนไม่ใช่คดีเกี่ยวกับยาเสพติดไม่ใช่คดีปลอมเอกสารไม่ใช่คดีนำสืบเท็จไม่ใช่คดีเกี่ยวกับเรื่อง100/2นะของผมไม่มีคดีประเภทนั้น นะอย่างมากก็เป็นคดีหมิ่นประมาทก็สู้กันไป นะ แพ้ศาลท่านก็รอการลงโทษก็แค่นั้น ไม่ได้มีอะไรมากมายนะเพราะฉะนั้นเวลาจะโพสต์อะไรให้พูดความจริง นะ อย่าพูดความจริงครึ่งเดียวอันนี้ก็ฝากไว้นะสำหรับแล้วก็ผมก็เป็นกำลังใจให้คุณอัจฉริยะตลอดไปไม่มีอะไรครับคดีหมิ่นประมาทก็ว่ากันไป นะนักการเมืองศิระ เจนจาคะเพื่อนผมโดนฟ้องโดนท่านเสรีพิสุทธิ์ฟ้องไปตั้ง10 กว่าคดี ชนะไปแล้วประมาณ8คดีเท่าที่คุยกับศิระประมาณ 7-8 คดี ยกฟ้องคดีหมิ่นประมาท ท่านเสรีพิสุทธิ์ฟ้องศิระคดีหมิ่นประมาท นะครับแล้วก็เพื่อนผม อีกคนหนึ่งดร.เทิดศักดิ์ นะ วิหกนิวก็โดนฟ้องหมิ่นประมาทเกี่ยวกับเรื่องการวิพากษ์วิจารณ์ นะโดนฟ้องที่ศาลอาญากรุงเทพใต้วิหกนิวดร.เทิดศักดิ์วิหกนิว นะนักข่าวสายเสื้อเหลืองเชียร์รัฐบาลเพื่อนผม นะเราเป็นเพื่อนกันแต่ว่าอุดมการณ์ทางการเมืองอาจจะ ตรงกันข้ามกัน ดร.เทิดศักดิ์ก็โดน นักกิจกรรมทางการเมืองผู้หญิงคนหนึ่ง ฟ้อง ศาลชั้นต้นก็จำคุกรอการลงโทษศาลอาญากรุงเทพใต้ศาลอุทธรณ์ก็ยกฟ้อง นะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนคดีหมิ่นประมาทเป็นเรื่องธรรมดา นะครับเต็มที่ก็เสียค่าปรับจำคุกก็รอการลงโทษเพราะไม่เคยติดคุกมาก่อนเหมือนผมก็ไม่เคยติดคุกมาก่อน การรอการลงโทษเนี่ย นะรอแล้วก็รออีกได้ นะครับมันไม่ใช่ว่าเฮ้ย อัจฉริยะ จำคุกรอการลงโทษแล้ว นะคดีต่อไปต้องจำคุกไม่ใช่เสมอไป นะครับถ้าศาลดูแล้วก็เห็นว่ารอการลงโทษก็รอไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น คดีหมิ่นประมาทก็ว่าไปก็เรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ ผมเองก็ยอมรับได้ถ้าวันหน้าจะต้องโดนศาลจำคุกรอการลงโทษเรื่องปกติ นะคงนะครับ ยอมรับได้ครับในสิ่งที่เราทำนะครับนะแต่ผมจะ ไม่วิ่งเต้นล้มคดี นะจะไม่วิ่งเต้นล้มคดีตัวผมนะจะไม่ล้มคดียาเสพติด จะไม่ใช้เอกสารปลอมในการสืบพยานตัวผมเองนะ จะไม่นำสืบเท็จจะไม่เบิกความเท็จ จะไม่ช่วยเหลือพ่อค้ายาเสพติดให้ลดโทษ โดยอาศัย นะเรื่องการขยายผลหรือมาตรา 100/2 อันนี้ของผมนะผมจะไม่ทำอะไรที่มันสกปรก นะการเป็นคนกลางเรียกรับสินบนอะไรเนี่ยผมจะไม่ทำแต่ถ้าการวิพากษ์วิจารณ์ของผมเนี่ยและคุณอัจฉริยะ จะถูกดำเนินคดีหมิ่นประมาทเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมยอมรับได้ก็ไม่เป็นไร เรายอมรับได้มีความผิดศาลก็ลงโทษมานะก็ถ้าโทษจำคุกก็รอ ค่าปรับก็เสียไปคุณอัจฉริยะโดนไป 75,000 ก็จ่ายค่าปรับไปแล้ว ก็ว่าไปก็อุทธรณ์ต่อไป ก็แค่นั้น นะเรามาจัดรายการมาไลฟ์สดมาถ่ายทอดสดทาง Facebook YouTube TikTok เนี่ยการถูกฟ้องหมิ่นประมาทเป็นเรื่องธรรมดา อัจฉริยะโดนเป็นร้อยๆคดี เพิ่งจะมาเจอคดีนี้ที่ศาลอาญาตลิ่งชัน ท่านพิพากษาว่ามีความผิด ก็ว่ากันไปไม่ใช่คดีฆ่าคนตายไม่ใช่คดียาเสพติดไม่ใช่คดีช่วยเหลือพ่อค้ายาเสพติดไม่ใช่คดีวิ่งเต้นล้มคดีอัจฉริยะไม่มีปัญหาแล้วเป็นปัญหาเรื่องปาก ซึ่งเป็นเรื่องปกติ นักข่าวผู้สื่อข่าวหลายสำนักก็โดนฟ้องเยอะ หนุ่มกรรชัยยังโดนฟ้องหมิ่นประมาทเลยจัดรายการเนี่ยคดียังสู่ศาลอาญาคดีเซปิง นะทุกคนโดนหมดอ่ะนะ เรามานั่งวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้โอกาสในการถูกฟ้องหมิ่นประมาทมีแล้วก็ไม่มีปัญหารับได้ นะครับผมให้กำลังใจเพื่อนเสมอ นะอัจฉริยะทนายฟังอยู่นายสบายใจนายก็สู้ต่อไป ช่วยเหลือสังคมต่อไป วิพากษ์วิจารณ์อะไรที่คิดว่าประชาชนได้ประโยชน์ก็ทำไปแค่นั้น นะครับผมก็เหมือนเดิม นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรครับศาลจะตัดสินวันหน้าสมมติคดีหมิ่นประมาทผมแพ้โดนปรับก็โดนไปจำคุกรอการลงโทษก็ว่ากันไปไม่มีรับได้ นะครับ เรารับได้ไม่มีปัญหานะครับแต่เราจะไม่วิ่งเต้นล้มคดี ไม่เป็นคนกลางเรียกรับสินบนไม่ช่วยเหลือพ่อค้ายาเสพติด นะเราจะไม่เอาไม่ปลอมลายมือชื่อตำรวจ นะครับนะเราจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวคดียาเสพติดตัวผมเองนะผมจะไม่ทำส่วนใครจะทำก็ทำไปแต่ผมไม่ทำนะครับ นะ นะครับ นะครับ นะครับนะเพราะฉะนั้น นะครับไม่ต้องไปตื่นเต้นหรือไม่ต้องไปซีเรียสอะไร นะครับ อันนี้ก็ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะครับ มีอะไรที่น่าสนใจครับ